ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม เมื่อวานนี้นะฮะสภาวะตลาดก็ค่อนข้างที่จะมีความผันผวนนะครับหลังจากที่ทางสหรัฐเนี่ยได้มีการประกาศข้อมูลตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่นะครับซึ่งปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยถึงแม้ว่าจะออกมาต่ำกว่าคาดการณ์นะฮะแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยก็ออกมาถือว่าค่อนข้างดีกว่าครั้งก่อนเลยนะครับเมื่อวานนี้ ก็เลยทำให้อ่าสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความผันผวนนะครับแล้วก็หลักๆแล้วเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับราคาทองคำสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ยู เอส ดอลลาร์เองก็แข็งค่าขึ้นมาในระยะสั้นๆนะครับแต่ว่าราคาทองคำก็อ่ายังไม่ย่อท้อที่จะขึ้นต่อเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะครับมันดันไปส่งผลกับ อ่าตลาดหุ้นสหรัฐนะครับอย่างเช่นดาวโจนส์ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับเพราะว่าอ่าในมุมมองของนักลงทุนเองเนี่ยจากที่ผมได้หาเหตุผลมานะครับก็บางส่วนเนี่ยมีมุมมองที่ว่าการที่ตัวเลขภาคแรงงานมันออกมาดีแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เฟดเองเนี่ยอาจจะเลือกนโยบายการเงินในรูปแบบที่ว่ายังคงไม่ลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับเนื่องจากถึงแม้ว่าอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ในระดับสูงนะครับแต่ว่าตลาดแรงงานยังสามารถเติบโตได้นะครับแล้วก็เศรษฐกิจต่างๆยังสามารถเติบโตได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นปัจจัยที่เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขภาคตลาดแรงงานมันออกมาดีแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรกับตลาดหุ้นสหรัฐบ้างนะครับเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยก็มีการประกาศตัวเลขภาคตลาดแรงงานของทางสหรัฐเช่นกันนะครับก็คือตัวเลข ADP Non farm นะครับซึ่งจะประกาศวันนี้ หนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะครับไม่ใช่หนึ่งทุ่มครึ่งนะ หนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะครับแล้วก็คาดการณ์เอาไว้ว่าวันนี้ ADP Non farm จะออกมาดีขึ้นด้วยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เค นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้น ช่วงบ่ายนะครับบ่ายสี่โมงก็จะมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ของทางสหภาพยุโรปนะครับก็คาดการณ์ว่าตัวเลขเงินเฟ้อจะออกมา ลดน้อยลง นะครับตรงนี้อาจจะทำให้สกุลเงินยูโรเนี่ย ปรับตัวอ่อนค่าลงในระยะสั้นๆได้นะครับแล้วก็ช่วงสามทุ่มนะฮะจะเป็นตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการจากทางสหรัฐนะฮะคาดการณ์ออกมาแย่ลงนะครับครั้งที่แล้วเนี่ย อ่า พี เอ็ม ไอ ของภาคการผลิตเนี่ยคาดการณ์ออกมาแย่ลงนะครับแต่สุดท้ายก็ออกมาดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนเองต้องติดตามนะครับอาจจะรอเทรดในช่วงข่าวออกหรือว่าหลังข่าวก็เป็นได้นะครับแล้วก็ช่วงห้าทุ่มสิบนาทีนะฮะจะมีคำกล่าวของคุณเจอโรมโพเวลด้วยนะครับก็จะสร้างความผันผวนให้กับตลาดได้นั่นเองนะส่วนข่าวนอกตารางอื่นๆนะครับ อันนี้ผมพาไปดูนะฮะก็มีประเด็นที่ว่าเมื่อวานนี้นะครับคุณโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐนะครับก็ได้ต่อสายตรงคุยทางโทรศัพท์กับคุณสีจิ้นผิงนะครับซึ่งเป็นผู้นำของทางจีนนั่นเองนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยคุณไบเดนเองก็ได้เปรยไปถึงในเรื่องของความกังวลนะที่จีนเนี่ยได้เข้าไป support ในเรื่องของอ่ายุทโธปกรณ์นะครับหรือว่ากลาโหมของทางรัสเซียนั่นเองว่าเอ๊ะในอนาคตเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมขึ้นหรือเปล่านะครับรวมถึงปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นทางระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับแล้วก็ทางปัญหาทางตะวันออกกลางอาจจะเป็นในเรื่องของน้ำมันด้วยนะครับก็ อาจจะต้องเป็นการปรึกษาที่ ต้องติดตามกันไปยาวๆนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังพยายามที่จะลดความตรึงเครียดในเรื่องของสงครามการค้าระหว่างจีนสหรัฐด้วยที่ตอนนี้เองก็ มีปัญหากันในเรื่องของการใช้วัตถุดิบผลิตตัวไมโครชิปนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าปัญหาเหล่านี้มันเคลียร์ได้เนี่ยก็จะถือว่าส่งผลดีกับเศรษฐกิจโลกนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะ ส่วนเช้าวันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นข่าวด่วนเลยนะครับ ก็มีรายงานเข้ามานะว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ไต้หวันนะครับ ประมาณ เจ็ดจุดสี่ ถึง เจ็ดจุดห้า แมกนิจูดนะครับ ก็ได้สร้างความเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ มีบางส่วนที่ อ่า ตึกถล่มนะครับ แล้วก็แรงสั่นสะเทือนเนี่ยนานติดต่อกันถึงประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็รับรู้ได้เกือบทั่วทุกพื้นที่ของไต้หวันเลย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังส่งผลไปยังญี่ปุ่นด้วยนะครับ บริเวณหมู่เกาะโอกินาวานะ ก็ได้เกิดสึนามิขนาดประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ซึ่งเป็นขนาดเล็กอยู่นะ แต่ว่าก็ทางการญี่ปุ่นได้มีการแจ้งเตือนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้ ตลาดเนี่ยเกิดความกังวลในเช้านี้นะครับ แล้วก็มีการ price in เข้ามาส่งผลไปยังราคาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำนะครับ เมื่อวาน เมื่อเช้านี้ก็เลยปรับตัวขึ้นทำ New high นะครับ บริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะฮะ ในฝั่งขาขึ้นมีโอกาสจะขึ้นต่ออยู่แล้ว ก็ อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผลักดันขึ้นมาได้อีกนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม นะครับ ผมจะบอกว่าตอนนี้ราคามัน price in ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงนี้ขึ้นไปนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา มองฝั่งขาขึ้นและต้องการที่จะ buy เลยเนี่ย ตรงนี้อาจจะเกิดความเสี่ยงไปได้นะ เพราะว่าจุดนี้เนี่ยนะครับ มันต่างจาก high เดิมเนี่ยประมาณ ห้าร้อย จุดหรือ ห้า เหรียญเอง เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับ รอราคาย่อก่อน วันนี้ผมให้แนวรับสำคัญเอาไว้นะ อยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า กับ สองพันสองร้อยหกสิบห้า นะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่สามารถผ่านได้หรือว่ามีสัญญาณกลับตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับ สองพันสามร้อย อยู่ไม่ไกลนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลุดนะครับ สามารถหลุด สองพันสองร้อยหกสิบห้า เท่ากับว่ามีโอกาสที่จะหลุด speed line เส้นสีแดงตรงนี้ด้วยนะครับ แนวรับถัดไปจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบสาม และ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง นะครับ ส่วนเป้าหมายของฝั่งขาขึ้นเป้าแรกเนี่ยยังคงมอง สองพันสามร้อย ซึ่งเป็นตัวเลขจิตวิทยากลมๆอยู่นั่นเองนะสำหรับราคาทองคำนะครับ ติดตามนะครับ กรอบนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดว่า หลุดลงมานะครับ หลุดลงมาบริเวณ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า โดยประมาณนะครับ แล้วมีสัญญาณกลับตัวขึ้นต่อ นะครับ กลับตัวขึ้นต่อในลักษณะนี้ ครับ ก็แปลว่าราคาทองคำเองเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งในลักษณะของตัว อ่า bullish flag ได้นะครับ bullish flag ได้ เพราะว่าราคาก็ฟอร์มตัวขึ้นมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ ก็ต้องดูอีกทีนะว่าจังหวะตรงนี้เนี่ยนะครับ มีสัญญาณกลับตัวอะไรไหม ใครที่เป็นสายเทคนิคอาจจะดู อ่า ในเรื่องของ engulfing หรือว่าดูเครื่องมือ อาร์ เอส ไอ หรือว่าดู divergence นะครับ ที่ลักษณะของ hidden divergence นะว่าจะมีจังหวะสามารถกลับตัวขึ้นไปต่อได้ไหมนั่นเองบริเวณจุดนี้นะ ส่วนตัวอื่นนะครับ ราคาน้ำมัน Break trend line day เรียบร้อยแล้วนะครับ break trend line day เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จุดที่มีโอกาสกลับลงมาทดสอบนะครับ ก็คือตัว high เดิมที่ทะลุไว้ประมาณ แปดสิบสามจุดหนึ่งสามศูนย์ สำหรับ ดับเบิลยู ที I นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้ไปทดสอบแนวต้านบริเวณ แปดสิบแปดจุดห้าสามศูนย์ นะครับ ในกรณีที่ตรงนี้ไม่ใช่ false break นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็น false break ได้ค่อนข้างยากนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้แท่ง day เนี่ยปิดค่อนข้างเต็มแท่งค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับ ก็แนะนำรอย่อ buy น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ ทีนี้ประเด็นในเรื่องของราคาน้ำมันที่มันยังคงสูงอยู่เนี่ยอาจจะมีผลกระทบในระยะยาวนะครับ กับมุมมองของนักลงทุนที่ว่าถ้าราคาน้ำมันมันยังคงปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเงินเฟ้อมันอาจจะลดลงยากนิดนึงนะครับ ในเมื่อเงินเฟ้อมันอาจจะลดลงยากเนี่ยอาจจะส่งผลกับนโยบายการเงินของธนาคารกลางประเทศต่างๆที่เราเทรดกันอยู่นะครับ อย่างเช่นสหรัฐอังกฤษนะหรือว่าแม้กระทั่งสหภาพยุโรปนะครับ ว่าถ้าเกิดเงินเฟ้อมันไม่ลดเนี่ยก็ต้องมามาดูกันแล้วว่าเอ๊ะอัตราดอกเบี้ยที่มันเหมาะสมที่จะทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงได้จริงๆเนี่ยคืออยู่ที่เท่าไหร่ครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าเขาจะมีนโยบายอย่างไรนะ แล้วก็ปิดท้ายกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ เมื่อวานนี้อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยก็ค่อนข้างเกิดความกังวลว่าเฟดจะไม่หั่นดอกเบี้ยในมิถุนายนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ลงมาประมาณ เก้าพัน จุดนะครับ แนวรับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบ นะครับ แล้วก็ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบสี่ สำหรับดัชนีดาวโจนส์นะ ถ้าหลุดได้ก็มีโอกาสที่จะลงยาวอยู่เหมือนกันนะครับ มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวรับประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสาม ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่สามารถหลุดได้ตรงนี้มีสัญญาณกลับตัวบริเวณนี้ ผมแนะนำว่า high เดิมก็อาจจะเป็นจุด take profit ได้แล้ว แล้วดูตลาดอีกที เพราะว่าเดี๋ยวในสัปดาห์นี้นะครับจะมีการประกาศตัวเลขอ่า non farm payroll รวมถึงตัวเลขภาคตลาดแรงงานอื่นๆที่ค่อนข้างจะมีผลกระทบกับตลาดหุ้นสหรัฐด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ